นี่ครับผม
เอารถก็รถเพิ่นเออสิไปยก
อืมถ่ายไว้เป็นหลักฐาน แห้งๆ
บ่เป็นหยัง
มันเซ่ได้บ่ผมยุ่งให้
นี่มันขับปูนเพิ่นได้
นี่นะเออกันระวังมือนี่นะ
เปลี่ยนไหม
มันดันมากไปเลยติหัวหน้า งานขึ้นได้ปะ
งานขึ้น
งานขึ้นโอ้ย
เอาหัวไอ้
มันต้องขึ้นทั้งรถอ่ะ ไอ้อย่าให้ไอ้น้องมันแบกนะไอ้น้องมันแบกบุ่มลง
ดันดันเอามือเอามือเอามืองัดไว้ ดันไว้ดันไว้มือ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 
นั่นน่ะ
เอา
บึ้มลง
แตก
นั่นบ่แตก
แตกว่าแตกหรอก
เป็นดินเนาะ
ครับผม พากันงัดหินลงรถอยู่ฮะนี่ได้หินมาหรอ หินเห็ดน้ำตกอยู่ไหนเลยเนี่ย อืมครับรู้ว่าจะเอาไปกินของทุ่ง นะ อยู่ใส่หน้าเจ้าบ่
โอ้โหแตก
อุ้ย
อืม
อย่าให้มันทับกันมันไปไกล
อืม เพราะว่าเห็นเราบอกไปที่อะไรพี่น้องเอาไอ้ ฮะพี่น้องเอาไปกินเมื่อหรอ แม่นครับผมเนี่ยอยู่บ้านยูทูบเบอร์เนี่ยเอาหินลงกันอยู่เลยเนี่ย หินเอามาเดียวเดียวก็มันโอ้หินมันหนักหยังนี่เดียวมันก็หนัก แม่นครับเดี๋ยวมือเอง ก่อนก่อนสุดท้ายหายากแล้วไม่ยกซอย ไปยากอะ ยากก็อยู่นั่นละ ฮัลโหล เออยากยากก็อยู่นั่นละยากก็เลย แม่นแล้วอยู่นั่นก็เอียงโอ้เนี่ยก็จะได้ร้อยนึงแล้วว่าท่านสองขั้นว่าท่านเออได้รถท่านดอก เพื่อนว่าสิได้ร้อยร้อยขั้นแล้วสองขั้นเรียนว่าเออเรียนรถท่านดอก มันคุยหลายเมื่อวานเที่ยงกับพ่อกันเรียน <laughs> สาเรียนสองขั้นหนึ่งเลยว่ายี่สิบสามสิบเที่ยวอย่าง อืม ว่าเดี๋ยวเป็นเหรียญเข้ามาจากไร่ไส้ว่าท่าน ไปเหรียญจากไร่ไส้ไส้อยู่หมองนั่นละ ไอ้ไส้อยู่หมองไอ้ไอ้หมองต้นปาล์มไหม เออผมว่าโอ้ไอ้ก็เลยบอกสู้แล้วฟังพ่อบ่หูเรื่องว่าเรียกบอกสู้แล้วฟังพ่อบอกไปมาแล้วว่าเดี๋ยวไปแล้วน้ำหัวปอดนั่นตะปูมาจนเถาบ่เคยเชื่อดอกว่าไอ้เอาค่าดินหาสิบบาทแล้วท่าน เวียดงานจนเถาเย็ดจะเป็นหัวมันได้เงินว่าท่านป้ากันหนีออกมาว่าท่าน อืม บอกบ่อยอยู่บ่แต่จวบอยู่บ่บ่ไปอยู่ก่อนหนีบ่ต้องเฮ็ดน้ำมัน อืม
แบกลงไปน้อง
ไปตะเก้งมันบ่ อืมครับ
เอาลืม
ครับครับผม
ลืมสอบปูนกัน
ครับครับมาคุยกันว่าซั่นนะครับ คือมาโทรมาถึงเวลาเถอะวะ
นี่ยัง
ตอนนี้ถึงพอดีบ่ได้ใส่ไง
ไม่ให้อายเฮ็ดผู้เดียวอะแล้ว ตลาดน้อยแล้วพี่ฉันอะ
ขึ้นไปทั้งหมด ขึ้นว่างเลยเอาตัวนี้เอาไว้เป็นแท่นว่างไหม แท่นว่างเลย
อืมเนี่ย
ยัง
เอากูว่าเมียลูกใต้กูมันเป็นหยังล่ะ
แม่ละ ไม่อยากก็ดูดูมาก
อืม
เสกข้าฉันบอก
เดี๋ยวสอบปูนได้คนนะ
เข้าก็มาหน่อยพวด
สอบปูนได้คนนะ
เอามาเลยทำหนังเหรอ
ยังไม่ได้ทำไหนมา
วางกระเป๋าก่อน
รถซัดเลย เขาบอกเอาฮุกมาไปแก้ว
เอาเจ้าคือบอกกับบ้าปูนมาทำไมย่อยๆ มากับมาละโตบอกกับบ้าปูนมาทำไม
ปูน ไอ้ปูน
มันยางมาแต่โตก็ดีแล้วตัว
กูยังมาหักก็ดีแล้วติ
บ่เกียร์เพิ่นทนมานำดิ
เอาคือคือ เออ คือคือฟ้าคือฝนละบัด ลัด คือคือฟ้าคือฝนละบัด
ยกผู้เดียวเลยบ่ฮั่นโอ้ย
โอ้ยไอ้คนหน่อยไอ้คนแม่
โอ้ยนี่น้องก็มาหน่อยโพด
เออผลพ่อลงรถมาขึ้นหน่อยใช่ปะ
มันหน่อยไปเอาอีก
นี่ก็มาหน่อยเพิ่นไป เดี๋ยวลองเรียกมันก่อน
มันกัน มันกันนักดิ
รถมันหนักมันไหนมาสนี่ไอ้ใจได้หลายกว่านั้นแล้ว
เดี๋ยวแต่งกันมาเอาเอามามามาแต่งให้เบิ่งดูสิเอา สิเอาไว้ได้เอา หมองลั่น หมองลั่นอ่านี่นะ มันต้องแต่งเด้ อันนี้เพิ่นอยู่นี่เห็นปะ
อืม
ตั้งไว้นี่ ก็สิให้มัน เสียลงมาทางนี้เด้
อืม
ลั่นเสียไว้นี่เนาะ
ตัวเนี้ย
ก้อนใหญ่ๆ ต้องซับ
อันนั้นเอามาไว้ทางนาให้น้ำมันไหลลิดลงทางนา
เนี่ย
เออเอาออกมา
มันก็สิมีก็สิซับลงเป็นโพดแล้วเนาะคือ ซับลงเป็นโพดลงมาแต่งมาเรื่อยๆไหม
โอ้ย มัน มันมันน้อยต้องเอาไอ้หินมาอีก เอานี่ว่าไว้ตีนหมูเลยนี่น้ำไหลลิด
ตัวนี้มาตีน ตัวนี้มาตีน ตัวนี้เอาว่าเป็นแอ่งไว้นี่ไหม นี่สิพลิกพลิกขึ้นมา
อืม
เป็นแอ่งไว้นี่ แล้วก็มันตกลงมาแค่นั้นล่ะ ไหลลิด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 ลงมาหั่นล่ะ
อืม
พ่ออยู่ดอกหินน่ะ แต่บัดนี้สิแต่งแต่บัดนี้หรือจะเอามาไว้พี่ตกไว้พี่เลย
ตัวเนี้ย
เออ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาฐานมาไว้พี่เลยเป็น เอามาว่างไว้นี่ปุ๊บ
เออน้ำตกลงตัวนี้น้ำตกลงตัวนี้
เออน้ำตกลงเสียเข้ากระดูดขึ้นไปนี้
แม่ดูดมาที่
ดูดวนขึ้นไปพุ่น
บอนบอนนี่เขาก็ค่อยปูนเฮ็ดขั้นลงมาเสียว
อืม
สิ แซมอ่อนลงทางนี่นี่ก็เทปูนเลย
อืม
เออแล้วก็เอาหินไปว่างมาเป็นก้อนลงพ่อเป็นน้ำออกลงออกทางสิ
เออ
ไป
เออเข้าใจ
นี่เขาก็เฮ็ดเป็นขั้นออกมา
อืม
ทางขั้น ตรงนี้เห็นเขาก็ว่างลงทางที่ก็ได้
นั่นแหละไก่เตียวหินว่างน้ำขาง
อืม
แล้วก็เอาว่างให้แบบ หิน
เออพ่อไปกันน้ำจักหน้อยพ่อน้ำมันแล่นมามา
ตั้ง อืมกันน้ำแล้วกัน
ไอ้คิดไอ้คิดต้นต้นนี่ยังเนี่ย
ตัวลงนี้
ฮะ โคตรจะสี
โพเจ็ดสี
เออ
บ่ได้เห็นหลายเลยมันนะ
แต่จังหวะนี่ล่ะเงินที่ว่าเอาหินมามันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายมัน
บ่
จะได้เทปูน
บ่ตามมันก็น้อยอยู่นี่หินนี่มัน
อืม
เนี่ยเนี่ยมันเนี่ย
เป็นปูนแล้วเนาะเพื่อน
นี่ครับมันเขาปูนกับ บ่ปูนเขาก็แลดน้ำหนี
อืม
เนี่ยก็กันขั้นขึ้นฮะเนี่ย
อืม
บ่พอเบิ่งอยู่นี่หิน ถ้าเขาถ้าเขาปูนมายา
เนี่ยเป็นปล่อยมันติด ตะโทกันมา พ่อเป็นคนเห็นหลายอยู่ดิอย่าว่า อย่าว่าเพิ่นดิ
มันบ่หลายดอกซ้ำนี่ยังมาหลาย
เดี๋ยวอ้อมข้างหลังน้ำสิ
เอาก็อ้อมมันเนาะ น้ำสิไหลโดดลงไปพุ่นจ้ะ แต่มันโตนมีไหมมันโตนไม่ผีไหมเข้าใจบ่
โอ้ยมันตัวนะพุ่น
โตนจะผีลงมาปอกๆลงผี
โอ้
เห็นไหมกระยาอ้อมติดมีไปเรื่อยๆ
ใช้อย่างต่อน้ำพุ่นติ อ๋อว่าจันเถาะ
บ่เคยเป็นคนสวนบ่
บ่บ่
เมื่อต้นไม้เยอะๆเราก็ต้องฟัน
เออ
ยืนคัดแถวได้ลูกคิด ยืนคัดแถวได้แล้ว
เห็นก็แค่แล้วไปไปโอ้ยน้อง ไปเลี้ยง ก้อนหินน้ำเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกพุ่นไหม โอ้เพิ่นนี่ไหม
น้องได้ตั้งแต่อัน วิจารณ์
วางไหน
สู้ค่ะสู้ สู้เขาค่ะพี่
สู้เขาครับพี่ติ
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายสู้ไปเถอะ โอ้ยสร้างมีหม่องนั่งเล่นไหมเดี๋ยวมาที่นี่ สิบ่นอนมานอนเลี้ยงควายอยู่ข้างล่างอยู่บ่นอ
เออ
แจกจังบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าบ่มาไว้พี่
โอ้ยพี่ล่ะมันนอนอยู่พี่ล่ะ นอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
นี่
มื้อเช้าน้องไปเกี่ยวหญ้าเห็นนั่งไล่อีหยังอยู่นี่ตัดต่ออีหยังอยู่นี่
อันนี้ไง เออนางได้ศพเออ
น้องก็เอาหญ้ามาเช้า
แต่ละพ่อกาซาเขาลื่นล่ะ ว่าขี้ขานบ่เฮ็ดหยัง แต่ละมือแต่ละเว้น เดี๋ยวเบิ่งก็ดูขนาดเดี๋ยวหิน เอา เอาหินว่างไว้นี่หินแผ่นใหญ่นี่ ขึ้นว่างไว้นี่เต้ แต่ว่าให้มันเลื่อยออกมาพี่เขาหาแนวมาค้ำไปหยัง
เอา
เนาะ
เอาโคนก้นนั่นขี้ดินใส่ มาก้นขี้ดินใส่ให้มันเป็น แผ่นมันมันจะมาตีลังกาลงมา เมื่อนั้นก็
นี่เราเอาหินพวกนี้เราเอาหินพวกนี้เราค้ำไว้
เทพื้น
แล้วก็เทปูน
โอ้แม่นด้วย
เทศปุญญา
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นมาดู เอาขึ้นเลยค่ะเอาขึ้นเลยค่ะเอาหินก้อนใหญ่ขึ้นเลย
เอาหินก้อนใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหม
ค่ะเอาหินใหญ่ขึ้นค่ะหินใหญ่ขึ้น
เอาหินใหญ่ขึ้นก่อนนะ
ค่ะค่ะ
โหแล้วหัวหย่อนยางยาง
เอาหินหัวอย่างหินใหญ่ขึ้นนี่แหละ
ก้อนหินใหญ่แหละ
อ่าหินใหญ่นี่แหละ แล้วเอาหินใหญ่ ยางด้วยเลย
เป็นทางน้ำ
เห็นบ่อยู่เฮือนหลัก เห็นหินบ่อยู่เฮือนหลัก
ไม่เห็น ไม่เคยไปที่ไหนล่ะ
เป็นละมันเฮาบ่พอเฮาก็ไปเอาเฮือนหลักก็ได้หิน นี่เด้ไล่นี่ไล่ตัดพอดีเลย
แม่นาย
เอา
ฮะ
พี่ขึ้นไปมา มาน้องมา
ฟานน้องพลิกได้
โอ้ย เออเอออาจารย์เอารถยูไปเอาถามไม่พ่อใหญ่ทนไม่ย่อยนะกระบะปูนด้วยใส่บ้าง นี่รถยู ใส่กระบะปูนไปหลาไป ไอ้ใส่ไหมไป
เด้อได้อยู่
จ่ายค่าตัวเขาเด้อพี่
เออ
ยกได้บ่
ค่าตัวเมาหนึ่งหมดแล้วนะ
เออ
เออว่าจัง
ไม่อยากหรอกสาค่าตัว
มันจะข้างกับบาทไม่เลย
เสี่ยวมึงเมื่อบานบ่ได้คนละ
อืม
โอ้ยอ้ายคือเลยคือเลยเออคือแต่ก่อนคือคือคือ
คือบ่ เออ
เป็นท่าเป็นท่า
สิบ่ได้ไป
เป็นตะเรื่องอยู่
เพราะอันนี้ตั้งไว้ซื้อเลยเขาจะมาปูนมาใส่แล้วก็มาตั้งใหม่
ได้เราก็ต้องเอาอิฐ
อันนี้แค่ร่องมือซื้อเลย
เอา
เออ
ก้อขึ้นก้อขึ้น
ตั้งเบิ่ง
เขาก็ต้องปูนมาก่อขึ้นละ
เฮ็ดสิน
อืม
ไปเอากระบะปูนมาห่วย
เอาสิยกหีซอยนี่
โอ้สิงเอาหินซะ
บ่ดอกมันครับนี่ยกเองดอก
มา
อืมไป
เดี๋ยวไอ้พวกนี้กันเดี๋ยวเราขึ้น
หินทับมือน้องเฮ็ดจังไหนเอากระบะปูนประธานเทียนเราเอาขึ้นบ่ได้เลย
พอแล้วเดี๋ยวเขาไอ้ไอ้ เขาว่าเขาเจียวคำเด้คนน่ะเขาว่าเจียวคำเด้
เอาข้ามตัวเนี่ย
เออ หินหินที่เหลือนี่เอาเอาคำเพราะว่ามันสิมีเลยมานะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้เขาค่อยสิมากอ
อืม
กอปูนกอหยังใส่นะ
เอาน้องสิยกขึ้นได้บ่
โอ้มันบ่ได้ใหญ่มันบ่ได้หนักปานนั้นล่ะกระบะปูนเป่าซื่อ
บ่ เบิ่งยกล้อ ยกรถออก
ผัวก็เจ้าก็มาพี่น้องมาเผาเมียที่หย่อนยังหย่อนยกรถ
ตายฟรีค่ะบินมากกับพวกคุ้ม
เฮ็ดบุญหาเมียติเมียได้เมียตายแล้วบ่เฮ็ดบุญหาเมียมา
มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนยกไปเพื่อนยกไป
นี่หยัง กัดแขวใส่เฮา
ยกไปเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
งัดงัดงัด
งัดได้อยู่ของบ่ยก เดี๋ยวแป๊บนึง ดันมาสิกลับมาสิ
อืม เอาเอา อืม
มาสิ
อืมเดี๋ยวนะงัดข้างล่าง
ได้อยู่หัวนะ
ได้อยู่เอาปล่อยหนึ่ง เข้าใจทางไหนพันเอาว่างทางไหน
เดี๋ยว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 วางลงก็ได้เบื้องหน้ามันกัน
หนานี่ก็ได้อยู่นะ ก็
หน้านี่มันติดเหลี่ยมโอ้เป็นแบบ
อืม
สมัครเดี๋ยวเบิ่งดูเดี๋ยวค่อยๆวาง
นี่แล้ว
ถ้าว่าหนาบีบลงไป
เออ
ไม่เสียหน้านี้ลง
อันนี้ลงที
หน้านี้ลงก็ได้เป็นหน้าผาพอดีนี่มันหนาหน่อย เห็นบ่
พี่หนาไง
หนาได้หนางาม มักเอาเดี๋ยวทั้งใดจะได้กล้วยเอา ได้กล้วยหา
หน้าไหนก็ได้ หน้าไหนก็งามขอให้มันว่างทั้งนั้นเดี๋ยวเขาจะเอาหินมาห้อง
เป็นขาสองข้างมันเป็น หนาตัดอันนี้มันหนาหน่อย
อืม เจอทางไหน เจอทางไหน เป็นพลันเอาเอา เอาเนี่ยก่อน คือ มองนี่สิเป็นพื้นเลยเด้น้ำน้ำมาทำนี่เด้
อืม น้ำมากแล้วก็ต้อง เดี๋ยวมันต้องดูดขึ้นเด้
เข้าสิกอเออเข้าสิกอปุ๊บ
นี่ก็ต้องเฮ็ดขาเป็นบวกมันดูดขึ้น
เออ เฮ็ดเป็นบวก
อืม
เฮ็ดเป็นบวกอย่างนี้นะ
เอาหนาได้เลือกเอา
หน้าได้ก็ได้เพื่อน
เดี๋ยว
ไปรวดเอายกขึ้นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวงัดเดี๋ยวงัดให้ก่อนเดี๋ยวหน่อย
เอาเอาตรงไหนงานทั้งหมดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวมากัน เดี๋ยวเดี๋ยวชิดชิดชิดกัน
หน้าตัดตรงนี้ก็ได้เฮ็ด ก็ อิฐบล็อกหรือก็เห็น เป็นพลานอันนี้เป็นพลานบ่ล่ะ
มองล่างมันจะเป็นบวกได้ออกหินกันที่เขาเนี่ยหินกันนี่
เออ เออกัน
เรามาเติมเขาจะดูดน้ำจากนี้ไปใช่ไหม
อืม
ก็เฮ็ดต้นไม้หาต้นไอ้ยังก็เขาเอิ้นที่ปลูก
ต้นเฟิร์น
อย่างไร
ต้นเฟิร์น
พวกเพื่อนพวกไอ้บอนไส้อะ ก็บอกถึงว่าต้องไปทางคุณเนี่ย ตัวนี้เราต้องเดี๋ยวตัวต้องเอาหินมาห้อง
ว่างกันว่างกัน เออ เห็นตัวใดวะ
นี่ก้อนนั้นก็ได้แค่นี้ก็ได้ นี่ตัวนั้นก็ได้เมื่อไปหาเอาไหม เออตัวนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนี่ มันเป็นงานวะล่ะไปนี่พอดี นี่เฮ็ดนี่ก็ได้คิดนี่ออกมาคิดคิดน้ำ
เออ
มาถือเลย เห็นหน่อยโพด
เอาไม่ใช่ละ
ปูนสอบเดียวบ่พอเบิ่งอยู่นี่ฮะนี่
เออ
ต้องมีปูนมาอีก ปูนมาพี่ น้ำไปตกทั้งพี่กับนี่ฮะนี่ตกตกทั้งพี่
อ้อมผุนนั้นระนำเนาะ
อืม
สิอ้อม
มันเห็นมันก็ตกมานี่ตกนี่คือกันมันก็ตกนี่เขาก็เฮ็ดออกข้างล่างฮะนี่
อ้อมลงมาเถอะ อ้อม อ้อมข้างล่าง เอาสิเทปูนนี่ปิดไว้นี่เนาะ
ครับ ถึงกระเทก็ได้ครับ แม่นเดียวเขาก็เฮ็ดอีนี่ แก้แก้ไว้ ซึ่งก็ต้องเอาหนุนข้างล่างมาคือกันตัวนี้ไว้มันเอ็น สีหัวอีพ่อแม่เขาจะนำพกไปเลยนะฮึ
อันนี้สิบ่ได้ขอบใส่ขอบสิบ่หัวหน้า หัวหน้า สิบ่ได้วางขอบสิบ่ อันนี้บ่ให้เนาะมันตกแห้งเนาะ ลาดปูนไว้แค่นี้
เป็นจังไดเห็นเจ้าบ่พ่อไปว่าแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
เอาห้องก็ละ
มองได้มันเย็น
เดี๋ยวให้มันเป็นนะ
มือมือ
เป็นจังได โอเคปะ นี่ โตนจากจาก อะไรครับโตนจากจาก ปูนจะมาผสมบางเครื่องไปตีผสมบางล่าง
ผสมข้างล่างพุ่นละ
อย่างเงียดไหล ไปได้ตัวบอกกระเป๋าของโฮมแล้วโทรศัพท์ก็อยู่ในโฮม
เอาอยู่ในขวดเอาในกระติกก็มาให้มันแก่ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ในกระติก
นี่แหละครับผม เรียกงานจนเหงื่อออกทำเลย
เอาสปอนเซอร์ไม่อายน้ำนะ เอาใส่ละ เพิ่นนี่ก็ย่างมากก็ย่างมาตัวอีหลีคือจะ โอ้ย
โอ้ยน้องนะ
ก็ยังบอกว่าเอาแนวไม้เขาแก่แล้วจะได้กระติกแดงอ่ะเอาสปอนเซอร์ไม่อายน้ำยังว่าอยู่
ยางว่าจะหอดเครื่องข้าง เอาขึ้นไปเลย
โอ้นี่ครับผมเบิ้ง น้ำตกน้ำตก เข้ากับกอปูนลูกนึงกับกอต้องปูนก้อนแล้ว
บ่พ่อดอกปูนลูกเดียว
เออ
เอ้รับจัดสวนทั่วไทยด้วยครับผม
เออรับจากสวนนะครับ เอฟ ซี
อืมรับจัดสวน
นี่ครับผม เพื่อนสี เฮ็ดน้ำตก
ครับ
เดี๋ยวเขากองเท่งนี่แหละ เอาก้อนใหญ่โพดหัวหนะเสียดายก้อนใหญ่เอาก้อนน้อยๆท้าไว้บางคันนะ
ก้อนใหญ่บ่ก้อนน้อยติ
อืมเอาก้อนน้อยท้า
อืมไอ้เฮ็ดตามพื้นที่แล้วครับกันมักง่ายกับมีบริการหมด
เออ
อืม
หินนี่ก็พวกผมก็จะไปหาลักเอาดอกดิ
อืมเห็นไปหาแล้วก็เก่าแล้ว
<laughs> เออ สปอนเซอร์ไม่อ้ายฮะ
เดี๋ยวอันนี้ทางนี้
เอาอันนั้นไม่เพื่อน
ตามทางน้ำมาวะ ว่าตันแล้ว
ถ้าเขาอันนั้นนะมันให้มันซิกแซกออกมา
เอ๊ะ
ซิกแซกออกมาให้มันเขาต้องเท่ขึ้นมาพี่เด้
หินตำหนิพ่อเด้ต้องมาอีก
อืม
อีกอีก ต้องแม่หลายสตอรี่มันก็ติดโอเคนี่ไปนี้
อืม
น้อยๆนะ นี่เอาไว้ทีก็ได้นะ
เออ
มันถือน้ำเดี๋ยวมันก็กัดตอนมันก็
อืม
โอเคแล้ว
อืม
เครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มค่ะโอ้บริการดีมากเลยอ่ะ
อืม
บริการดีประทับใจค่ะ
ที่หลายที่บ้านเฮ็ดปะ เฮ็ดเฮ็ดน้ำตกปะ
บอ บอ
อืมเสียหลายดิ <laughs>
นักค่าฮีเนี่ยเราไป
หิน
<laughs> นักฮีเนี่ยเราไป
เออ
เอ้าบ่เอาปะ ฮะ บ่แก่ปะ
พ่อแดดไม่ไอ้
อืมอืม
มามากินนมมา
ไปให้แต่